เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูโรตีที่มันไม่ใช่โรตีนะครับผมแต่ว่ามันคือขนมปัง แล้วเขาจะเรียกว่าโรตีทำไมวะทำไมไม่เรียกขนมปังไปเลย อัสสลามุอะลัยกุมครับผม
และสวัสดีพี่น้องต่างศาสนาทุกท่านด้วยนะคะ
วันนี้นะครับผมนี่กับบังเนี่ยมาอยู่กันที่ร้านของโรตีจอห์นแอนด์เดอะเฟรส
And Friends
เฮ้ย อะไรนะ
and Friends and Friends
and อะไรนะ อะไรนะ
and Friends
and Friends โรตีจอห์นแอนด์เฟรนด์นะครับผมให้ตายสิเก่งภาษาอังกฤษกันทั้งคู่เลยนะเราสองคนเนี่ย ร้านนี้นะครับผมตั้งอยู่ที่รามคำแหง แปดสิบเอ็ด ตรงข้ามกับโรงเรียนสุเหร่าคลองจันทร์โรตีจอนเนี่ยเป็นชื่อสตรีทฟู้ดของทางมาเลนะครับพี่น้องภาคใต้เนี่ยน่าจะคุ้นรสคุ้นปากกันดี แต่ในโซนกทมเนี่ยน่าจะน้อยคนนะครับผมที่จะเคยลอง แต่อีกหลายๆคนที่เคยลองนะครับผมก็อาจจะเข้าใจว่าสาขาเนี่ยมันปิดไปแล้ว มันอาจจะเจ๊งไปแล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยปิดร้านไปสักพักใหญ่ ๆ เลยครับผมสาเหตุก็เพราะว่าถูกขโมยของ โอ้โหขโมยไปได้น้ำตาลยังโดนขโมยอย่าคิดดู ขนาดร้านข้างๆ ก็ยังโดนขโมยเหมือนกันเลยครับ นี่ถ้าแบบด้านในเขาใส่เป็นแก้วแหวนเงินทองเพชรนินจินดา นี่กูจะไม่สงสัยเลยนะ ขโมยไปได้ไงขโมยน้ำตาลคิดได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มเมนูของคาวนะครับ เรามาเริ่มเมนูของเหลวกันก่อนเลยดีกว่า เป็นเมนูพวกน้ำ เมนูแรกนะครับเป็นเมนูข้าวโพดสามสหายนะครับผมเริ่มแรกเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ชั้น มีน้ำตาลโตนดมีนมสดเต็มมันเนย แล้วก็น้ำข้าวโพดนะครับผมต้องคนก่อนกินด้วยเด้อรสชาติเนี่ยมันก็จะออกหวานแล้วก็หอมข้าวโพดมากนี้เนี่ยเป็นน้ำอินทผลัมครับผมอร่อยมากด้านในเนี่ยมีเศษเนื้ออินทผลัมให้จักจี้คออยู่หน่อยๆด้วยแหละ อันนี้ระหว่างชิมนะครับผมแม่มีเด็กมาแบบอุ้ยนิลินานี่ใช่นิลินาหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะใช่ป่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
เอฟ ซีเด็กป่ะไม่ใช่หรอ
นี่
น้องเขาเห็นว่ากินแล้วน่ากินนี่วิ่งเข้ามาใหญ่เลยอยากกิน
แม่บอกว่าทำไมอ้วนกว่าในคลิป
อะไรนะ
ทำไมอ้วนกว่าในคลิป
เฮ้ยลิสกีดีเว้ยลิสกีพุง แล้วก็อันนี้นะครับผมเป็นชาไม่ชักรสชาติเนี่ยก็ออกเข้มข้นพอได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอบังถ่ายก่อนนะ และนี่ก็คือชาชักนะครับรสชาติเนี่ยละมุนดีเลยแก้วนี้ ต่อมานะครับผมแก้วสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นกุหลาบสามสหายสีสันเนี่ยสวยมาก แล้วก็กลิ่นหอมแบบสุดๆเลยอะและหลังจากเรากินเมนูของเหลวไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปกินเมนูของที่ร้านนี้เลย เริ่มจากเมนูที่แบบขายดีมากๆ ที่เป็นเมนูต้นชื่อคลิปเลยที่เราบอกว่าโรตีไม่ใช่โรตี มันก็คือเมนูนี้เลยครับผมเมนูโรตีจอนจะเขย่าทำไมอะเราอะ
ให้มันดูแบบ
ให้มันดู
มีชีวิต
ให้มันดูมีชีวิตชีวา ซึ่งโรตีจอนเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะใช้เป็นขนมปังบาเก็ต
ใช่
เออ
มันจะยาว
มันจะยาวๆใหญ่ๆใช่ไหมทำให้เหมือนแบบว่าเฮ้ยมันกินยากนี่เขาก็เลยเอามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับผมใช้เป็นขนมปังแบบนี้ ปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันสอดคล้องกับความชอบของคนไทยเรานะครับผมที่ชอบกินขนมปังแบบนี้ขนมปังนิ่มๆ เรานั้นอาจจะไม่คุ้นเคยกับการกินขนมปังแข็งๆ เราก็เลยจะต้องกินแบบนี้ครับผมแบบนี้เนี่ยก็คืออร่อยแล้วนะ ที่ไปกินเนี่ยขนมปังเนี่ยมันมีความนิ่มแล้วก็อร่อยมาก
ๆคือไส้มันเยอะมากอะดูเดี๋ยว
ไส้มันจะเยอะมากแล้วก็ตัวขนมปังอ่ะมันนิ่มแล้วก็มันนุ่มมากหืมไส้ทะลัก
อืม อืม
และจานนี้นะครับผมก็เป็นโรตีต้มยำปลากระป๋องนะครับ ปกติเราจะเห็นพวกไส้ไข่ไส้อะไรไส้กะเพราใช่ไหม
ใช่
อันนี้มาแปลกเพิ่มอีกเป็นต้มยำปลากระป๋อง เราจะกินเพียวๆแบบนี้เลยก็ได้นะครับผมหรือว่าเราจะกินคู่กับอาจาดอย่างนี้ก็ได้ ตัวต่อมานะครับผมก็จะเป็นโรตีกะเพรานะครับ เนี่ยปกติลีนาชอบกินไก่กระเทียม
อุ๊ย
มันน่าจะมีโรตีไก่กระเทียมบ้างนะ
อืม อือหือ
<laughs>
อืม อยากได้ข้าวสวย <chuckles>
อยากได้ข้าวสวย และเมนูนี้นะครับผมก็คือเมนูมัตตบะเนื้อนะครับ
โอ้แล้วดูไส้แบบแน่นมากอะ
ตัวไส้ให้มาแบบว่าแน่น ๆ เลยนะครับผมและด้วยความเป็นมัตตบะนะครับ แน่นอนว่าให้กินคู่กับอาจารย์นะครับผมจะอร่อยมากขึ้นทวีคูณไปเลย มัตตบะตัวเนี้ยเขาจะขายดีมากๆเลยในช่วงรอมฎอน
อืม
ลำดับต่อมานะครับผมก็จะเป็นโรตีพิซซ่านะครับผมตัวซอสเนี่ยเป็นซอสมาจากมาเลเลยนะ
ซอสนำเข้า
ใช่เป็นซอสนำเข้า ตัวนี้นะครับผมตัวแป้งเนี่ยมีความกรอบมากแล้วก็หนึบมาก และตัวซอสที่เขาได้ทามานะครับผมที่โรยมาเนี่ยเฮ้ยมันอร่อยจริง ๆ มันอร่อยมากรสชาตินี่มันแบบว่าดีสุดๆเลยอะสุดยอดไปเลยอะมนุษย์เราอะแบบไปกินมาตั้งหลายร้านไปลองมาตั้งหลายร้านหลายซอสแบบที่ได้ชิมอะแต่ละร้านมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็แบบไม่เหมือนใครเลย และไม่ได้มีดีมีอร่อยแค่แบบว่าแป้งหรือว่าโรตีหรือว่ามัตตบะที่มีไส้อย่างเดียวนะ แป้งอย่างเดียวเขาก็อร่อยเหมือนกันนะ กินคู่กับ
นมข้นหวาน
นมข้นหวานทำไมต้องคิดด้วย
นม เออ ไม่รู้ <chuckles> แต่ถามนี่
<laughs> ลีนาเป็นคนที่แบบถามอะไรไม่ได้ ถ้าถามแล้วคือนางจะช็อตทันทีเลย
อืม แต่ตามบ้านเขาอ่ะจะมีแกงแบบแกงแพะแกงเนื้อเออ กินจิ้มอ่ะ
ใช่ ปกติเขาจะต้องกินกับแกง แต่ว่าคนแถวนี้ไม่ค่อยกินกับแกงก็เลยต้องกินกับนมข้นหวาน
อืมใช่
อันนี้เป็นนมข้นหวานตาอะไร
ตา ตานี่กับบัง
ตานี่กับบัง <laughs> ตัวแป้งเปล่าๆนะครับไม่รู้ว่าด้วยความกินหน้าร้านแบบว่าสดๆใหม่ๆเลยหรือเปล่ามันก็เลยทำให้แบบว่ามีความกรอบแล้วก็มีความนิ่มแล้วก็มีความนุ่มอยู่ในนั้นเออแต่ว่าตัวแป้งของเขาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากว่าเรานั้นน่ะสั่งไปหรือว่าเอาไปแช่ตู้เย็นเนี่ยเราสามารถเอาออกมาแล้วก็เวฟต่อแล้วก็กินได้เลยและนี่ก็คือแฮมเบอร์เกอร์นะครับผมนี่คือเมนูสุดท้ายที่เราจะมากินกันก่อนที่จะไปเริ่มที่เมนูของหวาน
แฮมเบอร์เกอร์ เบอร์ เออใช่
ไอ้แน่เมื่อกี้กะจะชี้ลืมเมนูของหวานหรือเปล่าเนี่ย
แล้วลืมแล้วลืมแล้วลืม อุ้ย อุ้ย
อุ้ยทะลุเลย
จับไปจับมาทะลุเลย รู้ป่าวว่าไม้เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้กันเบอร์เกอร์ไม่ให้ล้ม
รู้ได้ไง
ใช่ป่ะเฮ้ยมั่วเนี่ย
ไม่รู้ เขาเดาเขาเดาว่าเวลากินปกติมันไม่มีอ่ะเวลากัดอ่ะวูบไส้มันจะออกมาอย่างเงี้ยใช่ปะ เดา อันนี้เดาไม่รู้ใครใครรู้ก็เม้น <chuckles> น่าจะใช่แหละมั้งเพราะว่าใช่แหละ
อ๋อนี่ดาวโอ้ นึกว่าผู้เชี่ยวชาญ
<chuckles>
ใช่ป่ะ
ใช่
เออไม่ใช่หรอก
น่าจะใช่น่าจะใช่ไม่รู้
เดี๋ยวให้เขาไปเถียงกันในโพสต์อีกทีนึง
อืม อร่อยอะ
และส่วนเมนูนี้นะครับผมก็คือเมนูโรตีมะพร้าวนะครับ ตัวแป้งเนี่ยก็คือจะใช้เป็นแป้งที่เป็นใบเตยด้วย
โอ้ ดูมะพร้าวดิ
ตัวมะพร้าวที่เขาให้มานะครับผมก็คือมีแน่นทุกอนูทุกพื้นที่พื้นผิวเลยแหละ
<laughs>
อร่อยเพิ่มมากขึ้นทุกอย่างนะครับ ถ้าจิ้มกับนมข้นหวานเนี่ยมันจะอร่อยความอร่อยเนี่ยเพิ่มทวีคูณเลย เมนูทั้งหมดโดยรวมที่มาทานในวันนี้นะครับผมก็ถือว่าอร่อยอยู่ในระดับร้านค้าที่ดีแล้วก็ที่น่ามาลองชิมเลยครับ นี่และด้วยความที่แบบว่าอยู่หน้าโรงเรียนแบบนี้นะ รู้เปล่าว่าเมนูที่เด็กชอบสั่งที่สุดคือเมนูอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ไงถืออยู่ในมือเนี่ย <laughs> เป็นคนอะไรไม่รู้ชอบแกล้งลีนา เป็นโรตีระเบิดนะครับผมที่เด็กๆเนี่ยเขาชอบสั่งกัน แต่ว่าเราจะไม่มารีวิวในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงตัว TikTok
ติดตามชม
ติดตามชมใน TikTok ด้วยนะจ๊ะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกมานะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์เลยนะครับ เดี๋ยวบางเนี่ยจะทำการทิ้งพิกัดทั้งหมดไว้บนโพสต์แล้วก็ใต้คอมเมนต์ และถ้าหากว่าใครนะครับสนใจที่จะเปิดสาขาหรือว่าซื้อแฟรนไชส์ไปทำนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ด้านล่างเช่นเดียวกันครับผม เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้
สนับสนุนโดยสินธรบุฟเฟ่นุ่มทุกคำ
นุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้นต้องสินธร
ฉ่ำทุกชิ้นต้องสินธรน้ำสลัดแซนด์วิชโบราณตาหินวะโจ๊กนินจาตลาดคลองสิบหกโจ๊กธรรมดาแต่ความอร่อยไม่ธรรมดา
ตาหินวะ โจ๊กธรรมดาแต่ความอร่อยไม่ธรรมดา